4 ทุ่มมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ว วันจันทร์สีย่ำปึก
สียมปึก
วาไรตี้ comedy เกมโชว์พิสูจน์ความซี้
สียมปึกสียมปึกอะฮะ
วันอังคารร้อยแวงตะแคง 15 รายการสดภาคดึกโดยพิธีกรคู่กัดคู่ใหม่ วันพุธชิงร้อยชิงล้านชัดชัดชา Amazing Game Show Amazing ความสนุก วันพฤหัสเจาะใจ ทอล์กโชว์คุณภาพที่เจาะลึกทุกประเด็น วันศุกร์ดีดสีตีเข่าวาไรตี้สีสันใหม่สุดเซอร์ไพรส์ วันอาทิตย์ โคตรโกง ร่วมตีแผ่ทุกกลเม็ดเด็ดกลโกง 6 วาไรตี้ 14 พิธีกร
วาไรตี้4 ทุ่มมหัศจรรย์
ที่นี่ที่เดียว 4 ทุ่มช่อง 5